สวัสดีค่ะ ชื่อมาริต้า ลุกขพันธ์เมธีนะคะ เป็นกรรมการบริษัทกรุงเทพครุภัณฑ์เวชภัณฑ์จำกัดค่ะ เป็นผู้ผลิตเครื่องของใช้ในโรงพยาบาล เฟอร์นิเจอร์โรงพยาบาล เตียงคนไข้นะคะ ในรูปแบบต่างๆ ทุกอย่างที่เป็น supply รวมถึงงานครัวของโรงพยาบาล เฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากโลหะสเตนเลส แล้วก็เหล็กอบสีฝุ่นค่ะ ก่อนที่เราจะเจออุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าตัวเราโรงงานเราเนี่ยมี pain point เพราะว่าเราผลิตแล้วก็ยังขายได้แล้วก็ยังมีกำไรเลี้ยงคนงานได้ จนกระทั่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ติดต่อเข้ามา แล้วก็มาแนะนำให้รู้ว่าตอนนี้กระแสผู้สูงอายุมา เราก็ต้องผลิตสินค้าชนิดอื่นที่ไม่ใช่สินค้าเดิมๆมันเกิดการพัฒนาทั้งกระบวนการไม่ใช่ว่าได้แค่สินค้าออกมา
ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนลินีโกวิทวนาวงศ์นะคะเป็นวิสัญญีแพทย์สังกัดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ในการทำวิจัยของเรานะคะมันเริ่มจากการที่อยากจะแก้ปัญหาเพราะว่าเนื่องจากตัวเองเนี่ยเป็นวิสัญญีแพทย์ดมยาสลบอยู่ในห้องผ่าตัดที่มีคนไข้ต้องนอนผ่าตัดเป็นระยะเวลานานๆซึ่งสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการเกิดแรงดันกดทับระหว่างผิวสัมผัสจนทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดแผลกดทับเกิดขึ้นจึงคิดว่าเราน่าจะทำวิจัยขึ้นมาเองโดยใช้วัตถุดิบที่มีในประเทศของเราซึ่งแน่นอนก็คือยางพาราเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ทางใต้ของประเทศไทยดังนั้นเราก็เลยคิดวิจัยเกี่ยวกับการนำยางพารามาปรับเป็นพอลิเมอร์ในการกระจายแรงช่วยป้องกันการเกิดแผลกดทับแล้วก็ใช้ในการจัดท่าในห้องผ่าตัดด้วย หลังจากที่เราพัฒนาเป็นตัวเจลยางพารานี้นะคะการที่จะได้รับการยอมรับจากบุคลากรทางการแพทย์ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าทางอุทยานวิทย์ก็ผลักดันและทำให้เราสามารถฝ่าฟันตรงจุดนั้นไปได้ที่ทำให้ได้รับการยอมรับในวงกว้างจากบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็จากโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ช่วยผลักดันในการทำให้งานวิจัยตัวนี้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเมื่อเป็นที่ต้องการของท้องตลาดเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ตัวนักวิจัยเองเนี่ยทำความร่วมมือกับบริษัทเอกชนทำวิจัยต่อเนื่องกับเตียงพลิกตะแคงเพื่อช่วยในการเปลี่ยนท่าผู้ป่วยในการลดการเกิดแผลกดทับแล้วก็ทำให้เกิดการเบาแรงต่อผู้ดูแลนะคะที่ไม่ต้องยกตัวผู้ป่วยในการเปลี่ยนท่าก็คือสามารถเปลี่ยนท่าได้โดยกดรีโมทแล้วก็ให้เตียงเนี่ยสามารถพลิกตะแคงตัวได้เราก็มีความร่วมมือกับทางบริษัทกรุงเทพครุภัณฑ์เวชภัณฑ์จำกัดที่เป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับเตียงแล้วก็เครื่องมือแพทย์ในกลุ่มเครื่องเหล็กหรือเครื่องสแตนเลสต่างๆเป็นการร่วมมือในการทำวิจัยร่วมกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะช่วยในเรื่องของการลดการเกิดแผลกดทับแล้ว เรายังลดในเรื่องของแรงงานในการช่วยยกเปลี่ยนท่า สามารถลดจำนวนคนดูแลลงได้ครึ่งหนึ่งเลยในการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน และผู้ป่วยที่เกิดแผลกดทับเนี่ยก็หายเกือบทั้งหมดนะคะหรือแผลมีขนาดลดน้อยลงไม่เกิดแผลกดทับใหม่ เพราะสามารถที่จะเปลี่ยนท่าได้ทุก 2 ชั่วโมงตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกค่ะ
ในแง่ของการ licensing ออกมาเนี่ยมหาวิทยาลัยไม่ได้ต้องการจะทำกำไรจาก licensing หรือว่าไม่ได้ต้องการผลประโยชน์อะไร เพียงแต่ว่าต้องการให้งานเนี่ยออกจาก หิ้งลงเข้าไปสู่ผู้ผลิตและออกไปสู่ภาคประชาชนที่ได้ใช้งานอย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์ของสินค้าเอง แล้วก็ในเรื่องของเม็ดเงินที่จะหมุนอยู่ในธุรกิจเนี่ยค่ะนี่คือจุดที่อุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ต้องการให้เกิดขึ้นค่ะ
นอกเหนือจากการที่อุทยานวิทย์เนี่ยให้โอกาสแล้วก็ให้การผลักดันยังมีในเรื่องของบริการอื่นๆที่สามารถช่วยทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการนวัตกรรมเนี่ยสามารถที่จะก้าวพ้นหุบเหวของนวัตกรรมมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทุน iTAP ในเรื่องของการช่วยในการทำมาตรฐานหรือว่าทุนพวก Open Innovation ต่างๆที่ได้รับจาก NIA ก็จะมาช่วยเยอะในช่วงของการทำ R&D ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่หรือแม้แต่ในเรื่องของการช่วยในเรื่องวิจัยการตลาดซึ่งตรงจุดนี้ก็พบว่าถ้ามาปรึกษากับอุทยานวิทย์เนี่ยจะได้รับคำปรึกษาแบบครบวงจรมีสถานที่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแลบสำคัญหรือแลบพื้นฐานที่จะช่วยในการทำ R&D ทำวิจัยแล้วก็พัฒนาหรือแม้แต่การที่จะเริ่มการมีโรงงานต้นแบบซึ่งเป็นกลจักรที่สำคัญในการนำนวัตกรรมวิจัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยออกสู่การใช้งานจริง
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เป็นผู้แนะนำให้โอกาส แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนทั้งเรื่องงานเอกสาร เรื่องคำแนะนำทุกๆสิ่งให้สินค้าตัวนี้ออกมาในสังคมผู้สูงอายุใช้ค่ะ